นี่ครับผมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ดกึ่ง ยี่สิบนะครับ วันที่ยี่สิบแหละแต่ว่ามันเที่ยงคืนละ ค่ำมืดจืดตาคือเก่าละพี่น้องเอ้ย กับกันตภณโซล่าเซลล์นะครับ พลังงานจากแดดแต่ว่าเฮ็ดจนเบิดแดด <laughs> นี่ครับ อลังการงานสร้างวันงานหลวงนะครับผม หกแผ่นไอ้แปดแผ่นนะครับ แปดแผ่นนะครับ นะครับแผงซันเทค อ่าแผงซันเทคนะครับ ประมูลจากโรงไฟฟ้านะครับเป็นมือสองเกรด เอ แปดแผ่นครับผม ปั๊ม หอยโข่งสองแรงครับผม อ่าที่แรกเพิ่นเอาอันนี้นะครับ ที่แรก ท่านลูกค้าเพิ่นเอาไดโว แต่วันนี้ที่แรกบอกว่าสูบขึ้นจะไปสูบสูบแค่นี้นะครับ สิว่าไปหดแค่ ไอ้สวนลำไยแค่นี้ มันบ่แม่นบัดนี้จุดประสงค์เพิ่นสูบครับสูบสองกิโล นะครับสูบไปถนนดำเดี๋ยวไอ้ตอนกลางวันนะครับพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดจะเอาโดรนมาบินให้เบิ่งตามน้ำไปนะครับ สองกิโลครับผม มันก็เลยขึ้นไปบ่ได้เพราะว่านี่อันนี้มันท่อใหญ่นะครับเนาะ นะ อ่าใส่หลักการแอร์แวร์เช็ควาล์วแอร์แวร์แล้วนี่ครับ ปั๊มไดโวมาครับแผงสองแผ่นที่ลงไปนะ นะครับน้ำแห้งพุ่งฮอดพี่นะครับอัน อ่าท่อสี่นิ้วนี่นะ น้ำแห้งพุ่งเป็นเมตรเลยแต่ว่า อ่า ท่านลูกค้าเพิ่นบ่ใส่เช็คเอ่อเช็คเช็ควาล์วแอร์แวร์ นะครับ นะครับมันก็ยังสูบได้ประมาณนี้นะครับครึ่งสวนนี่ ขึ้นไปได้ครึ่งสวนแต่ว่าน้ำคอย นะครับอันนี้ผมก็เลย อ่าแนะนำให้ก็เลยลดให้นะครับนี่ แปดแผ่นนะพี่นะครับพี่น้องแปดแผ่น งานงานสำงานหลวงนี่ราคาหกหมื่นกว่าบาทครับ นะครับส่งเดี๋ยวมาอัดโดรนเอาโดรนบินตามน้ำให้เบิ่งนะงานสองกิโลกว่านะครับ พอดถนนดำฟังพูดเลยแหละ ฟังอ่าทางทางเดี๋ยวเอาโดรนบินให้เบิ่ง นะครับ สูบน้ำขึ้นเขาครับสองกิโลนะ นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันมื้อนี้ค่ำครับผม เบิ่งทีมงานนี่ ปั๊มหอยโข่งนะครับแฮนดูโลนะครับผม อ่าเฮ็ดให้เสร็จสรรพเลยเร่งงานให้เพราะว่ามีอ่าเร่งเก็บงานนะครับ เร่งเก็บงานตั้งแต่ปีหกสี่ให้มันแล้วนะครับ แล้วก็จะจัดโปรนะครับ จัดโปรตามที่ลุงแจ้งไปนะครับโปรนะ ไม่ถึง สองหมื่น บาทสามารถเชื่อมเหล็กเปิดแอร์ได้ตู้เย็น อ่าสบายนะครับผม อ่างานที่เปิดแอร์ได้ตู้เย็นนี่ก็คือว่า เอ่อใส่ได้ยาวใส่ในบ้านนะครับผม นี่เดี๋ยวมาต่อให้เบิ่งมื้ออื่น นะครับ อันนี้ก็ใส่หลักการ เช็ควาล์วแอร์แวร์นะครับที่ผมเคยทำก็คือ อ่าเป็นหนึ่ง หนึ่งต่อร้อยนะครับหนึ่งต่อร้อยนี่ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปลดอีกอันนี้ยิงก่อนนะครับ พูดแล้วครับไปเบิ้งปลายสายน้ำผมเลยมืออื่นครับมาเบิ้งอันนี้ก็เฮ็ดจน ค่ำมืดก็ได้ประมาณนี้แต่ว่าเก็บแผงเก็บสายเรียบร้อยแล้ว นะครับผม แผงแปดแผ่นนะครับสั้นเทคตู้เบลอเบลาเลยเสิร์ชนอกเสิร์ชในด้วยนี่ครับเสิร์ช เสิร์ชกันโค้งฟ้าพานะครับนี่เสิร์ชนอก แล้วก็จะลงเสิร์ชในอีกนะครับนะ ป้องกันเสิร์ชโปรดักชั่นสองตัวเลย ปั๊มแฮนดูโลนะครับหอยโข่งนะครับ ท่อสองนิ้วพันห้าร้อยวัตต์ตัวนี้ เนาะนี่พันห้าร้อยวัตต์ นี่ครับ อ่าชัดๆกัน ครับขอเก็บงานกัน ก็เดี๋ยว อ่ามื้ออื่นนะครับมาเบิ่งพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมสูบน้ำขึ้นเขานี่สั้นเลยนะครับนี่ เนี่ยเบิ่งก็ยังมันบ่ชันนะแต่มันชันนะนี่มันชันขึ้นไปนี่นะ นี่ครับชันดิ่งเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้เบิ่ง แผงแปดแผ่นครับผม สำงานหลวงงานหลวงนี่ โอ้แปดแผ่นเนี่ยร่างกายผมเห็นงานหลวงเขาติดนี่เป็นแสนนะครับนี่ คันเป็นโครงการหลวงนี่ครับแปดแผ่นนี่เป็นแสนอันนี้หกหมื่นกว่าบาทครับผมแปดแผ่นเดี๋ยวมาเบิ่งมืออื่นเนาะ โอ้ นี่ครับราคาคุ้มค่าเลยเง่าพวดเลยนะครับ แผงแปดแผ่นนี่ ครับ เบิ่งกำลังไฟนะครับมหาศาลเลยแหละ ปั๊มสองแรงนะครับผม เบิ่งเป็นขึ้นเขาเลย แต่แบกแผงลงมาหน่อยเดียวนี่ก็ แบบทางมันขรุขระเนาะ นี่ครับ ที่แรก อ่าคุยกันนะครับกับเขาแค่มาหด ลำไยในสวนนี่มันก็ไปได้นะครับ มันไปได้นี่มันก็ไปได้ทั่วสวนเป็นแบบ เหมือนยศแบบบ่แรงน่ะได้โว้นะ นะครับมันก็ขึ้นมามันก็หดได้ทุกต้นแหละทั่วสวนนี่แหละ นะครับ แต่มันจะคอยบ่นี่เพิ่นว่า เพิ่นจะเอาไปอีกสวนนึงมันมีสวนที่ยิ่งไปทีเดียวมันคุ้มไปเลยนะครับ แล้วโดรนมันบินเบิ่ง ไปฝากทางพุ่นละ อ่าเกือบสองกิโลฝากทางไปพุ่นนะครับผม บ่ไกลแหละเอาอะไรจะมาเบิ่ง เบิ่งนะครับแนมเบิ่งในแนวนี้นะ แนวดิ่งไกลๆนะ นะครับ อันนี้คืออยู่ข้างล่างนะครับนะ มันก็จะขึ้นไปอีก นี่ครับ ขึ้นไปอีกครับนี่เป็นเนินขึ้นไปอีก มืดแล้วตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่งแล้ว เก็บงานนะครับผมเพราะว่า เร่ง งานนะครับตามคิวเพิ่นที่เพิ่นโอน โอนจองคิวไว้นะ นี่ผมกำลังย่างลง แนวชันนะครับ มันสิขึ้นมันสิชันไปเรื่อยๆเลยครับชันไปเรื่อยๆ ก็ใช้หลักการ เช็ควาล์วแอร์แวร์เพื่อส่ง สูงนะครับ นี่ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับเพราะว่ามันจะตีหนึ่งละ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ห่อข้าวห่อน้ำก็มาพี่ กินพร้อมนะครับ กินข้าวไปแล้วรอบนึงสิกินรอบสองแล้ว ครับ นะครับแปดแผง รับประกันให้สองปีนะครับ ปั๊มหอยโข่ง ครับกำลังไล่เก็บงานเดี๋ยวลงกาวลงอย่างนะครับต่อสายนี่แหละ นะครับ ราคาหกหมื่นกว่าบาทครับผมมีที่ไหนได้ก็คือราคาณปัจจุบันเนี่ยนะที่แจ้งไปคือวันที่ อันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับราคาขึ้นลงตามยุคสมัยเนาะแต่ว่ายุคนี้ไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวแล้วครับผม ตอนนี้นะ สนใจโทรมาสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นะครับนะ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับ โทรมาเบอร์นี้ก่อนนะครับนะ แล้วก็แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ไว้ เพื่อผมอ่า อ่าบ่ได้รับบ่ได้หยังเพื่ออยู่ทั้งเขาทั้งบ่มีเน็ตมีหยังคันโทรไลน์มันสิบ่ได้รับเนาะต้องโทรแจ้งเปิดไลน์ก่อนนะครับที่เบอร์แรก แล้วก็แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ไว้นะครับฝากข้อมูลข้อความไว้ ที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกนะครับ กันตภณโซล่าเซลล์นะครับ นะครับโทรมาสอบถามปรึกษาแบบใดได้จะเอาแบบใดนะครับราคาก็คือ สามารถที่ท่านตามงบเลยแต่ว่า เอาแบบคุณภาพดีเลยนะครับกดติดตามเลยก็จะมีโปรที่บอกกันแหละ นะครับ นะครับ ราคาต่ำแต่คุณภาพสูงเอาสิดีกว่าเอาแบบคุ้มค่าเลยเนาะ นะครับเป็นหม้อแปลงสเปกต่ำผมประกอบเองแหละ เดี๋ยวจะ เคลียร์งานตามคิวก่อนนะครับก็ไปอีกเดินทางอีก ห <laughs> ลายกิโลอยู่ครับหลายพันโลอยู่กว่าจะกว่าจะเคลียร์งานจบนะครับนะ อ่ากดอ่ากดติดตามมาครับบ่ติดตามสิบ่ทันนะมันสิบ่เห็นเข้าใจป่ะครับ มันก็สิบ่เห็นนะเดี๋ยวสิมาโอดควรบ่ได้นะครับโปรที่ผ่านไปคือปาน อ่าเหมือนโปรที่สูบน้ำสี่แผงนะครับโมโนฮาฟเซลล์ นะครับปั๊ม เอ ซี ดี ซี สองหมื่นสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าผู้ลงคนมันผ่านไปเดือนสองเดือนแล้วมาเอาบ่ได้นะครับคือบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีให้ท่านแล้วเพราะว่าของซุมื้อนี่ก็แพงนะครับโปรคือรีบเอานะครับ เหมือนตาม อ่าห้างสรรพสินค้าหรือว่าอย่างที่เขาจัดโปรก็คือมันสิมีเวลาจำกัด แล้วก็สิถูกต่ำกว่าราคาท้องตลาดที่เขาติดกันแน่นอน นะครับแต่ว่าเวลาจำกัดผู้ใดได้ก็คือได้ นะครับ นะครับผม กะคันบ่กดติดตามมันก็บ่เห็นคลิปอยู่แล้วเวลามาเห็นที่หลังก็สิมาโอดควรบ่ได้นะครับนั่นก็คือผมก็ซอยเหลือเต็มที่แล้ว ครับ อันนี้ก็ให้เพิ่นแบบ คุ้มค่าเลยสิเอาแบบสะใจเลยนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำว่าสิซ้ำใดแต่ขนาดสี่แผงนี่น้ำที่ลงให้เบิ่งเนาะ ตอนในช่วงแรงๆขนาดแค่สามแผงนี่ก็มหาศาลนี่แปดแผ่นครับผม ปั๊มหอยโข่งสองแรงนะเดี๋ยวมา อ่า มาชมกันนะครับเป็นยังไง นะครับขันงานหลวงติดซ้ำนี่ครับราคาเป็นแสน <laughs> นะครับอันนี้หกหมื่นกว่าบาทนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาเบิ้ง นะครับสูบน้ำขึ้นเขานี่แหละเบิ้งแอร์แว่เขานะครับ นี่ครับ บักใหญ่เลยถังสี่นิ้วเลยนะครับ อ่า ลงมาเบิ่งนะครับผม
เอาแล้วมันลงไหม
<laughs> อ่า ตอนนี้ขอเก็บงานกินข้าวก่อน อ่า ขอบพระคุณครับผม เดี๋ยว อ่า คลิปยาวลงยากเดี๋ยวมาเบิ่งมื้ออื่นเนาะ มารับ อ่า ชมเบิ่งมันสิเป็นจังไดนะ เวลา อ่า พลังงานโซล่าเซลล์นะครับ คุ้มค่าเกินราคา ช่วงนี้เขาใช้ทั่วประเทศแล้ว ค่าไฟแพงเขาก็ใส่โซล่าเซลล์นะครับ เพื่อลดค่า อ่า ใช้จ่ายค่าไฟฟ้านะครับ รายเดือนครับ แล้วก็ที่บ่มีไฟฟ้านะครับ อยู่ตามป่าตามเขานะครับ หรือว่านอนเฝ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจังซี่นะครับ อยู่สวนอยู่ไร่นะครับ แต่ราคาคุ้ม คุ้มค่าให้ล่ะที่จัดโปรให้ หรือว่าแนะนำให้การใช้นะครับ หรือว่าสิซื้อใกล้บ้านก็ได้วิธี แต่ว่าแนะนำว่าโซล่าเซลล์นี่มันคุ้มค่านะครับ ตามที่ผม อ่า เฮ็ดงานด้านนี้มาสิบกว่าปี ผมว่ามันคุ้มแล้วอยู่บ้านผมในบ้านพ่อบ้านแม่บ้านลุงป้าน้าอานี่ใช้โซล่าเซลล์หมดนะครับ อยู่บ้านก็แทบบ่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยครับ พลังงาน อ่า ไฟฟ้ามาจากแดดล้วนๆนะ อ่า เดี๋ยวทดลองใช้เบิ่งแต่ว่าก็เริ่ม อ่า ศึกษานะครับ จากน้อยไปหามาก บ่แม่นว่าท่านสิไปเอาใหญ่เลย บางเทื่อมัน อ่า ระบบมันบ่ลงโตมันผิดพลาดมามันสิยากนะครับ เริ่มจาก อ่า ที่แบบ อ่า พอเพียงก่อนนะครับ คันดีเราค่อยขยายได้ เพราะว่าโซลาร์เซลล์นี่มันขยายได้นะ ต่อเนื่องนะครับ สิเอาใหญ่ไปได้ก็ได้นี่ครับ จากสองแผงเป็นสี่แผงเป็นหกแผงเป็นแปดแผงสิบแผงนะครับ ตามกำลังที่เราเพิ่มอุปกรณ์นะครับ เพิ่มอุปกรณ์แล้วก็ตามการใช้งานนะครับ แล้วก็ต้อง เอ่อ จัดระบบนะครับ ให้มันเหมาะสมตามการใช้งานว่าเราต้องการใช้อิหยังนะครับ มันก็สิบ่สิ้นเปลืองไป อ่ามากนะครับ ก็ต้องจัดระบบนะครับว่าสิใส่อิหยังแน่นะครับ ถ้าน้ำนี่ก็แยกสูบน้ำไปเลยนะครับ คนดีๆหรือว่าอยากสูบคนขึ้นก็ต้องมี อ่า ชุด อ่า ที่เขาเรียกว่า off grid มีแบตเตอรี่อีกชุดหนึ่งนะครับ เพื่อดึงพลังงานมาขับปั๊ม แต่ว่าที่ผมแนะนำคือปั๊มมันจะกินพลังงานหลายนะครับ กินกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้า สามถึงสี่ เท่าตัวแน่นอนนะครับ ถ้าเอาสวิตช์ชิ่งธรรมดามาขับนี่บ่ไหวครับ อินเวอร์เตอร์ drop เลยนะ ตัดปกตัดปกเลย เพราะว่ากำลังมันสูงครับ ยิ่งพันห้าเนี่ยคูณสามคูณสี่เข้าไปเลยนะครับ จะขับตัวนี้ได้อย่างน้อยๆก็ต้อง อ่า มี สี่พันขึ้นถึงห้าพันขึ้นไปนะครับ ถึงมาขับได้นะครับผม อันนี้มันปั๊ม อ่า พันห้าร้อยวัตต์ก็คือสองแรงนะครับ แต่ว่ามันต้องคูณสองเท่าสามเท่าไปเลย เพราะว่ามันเวลามันเรียกว่ากระชากการกระชากนะครับ แต่ว่าปั๊มพวกนี้เนี่ยมันสิเป็น soft start ครับ ค่อยๆลั่นนะ จนถึง อ่า รอบสูงสุดนะครับ ลั่นไปเรื่อยๆนะครับผม ตามทำงานตามแดดครับ แฮนดูโลก็ได้ test ให้เบิ่งหลายรอบเลยนะ ถ้าไม่มีน้ำก็คือตัดเลยนะครับ สำหรับแฮนดูโลนะ บ่มีน้ำปุ๊บ ตัดน้ำขาด คือน้ำมันขาดป้องกันปั๊มใหม่หรือว่า อ่า ไฟตกไฟเกินมันจะทำงานอัตโนมัติครับ ตามแสงแดด เอากดติดตามเราพุ่มเราฟังครับ มื้อนี้ก็ค่ำมืดจืดตาแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวรอบสามก่อน เอาขอบคุณครับผม